เราอยู่กับท่านโฆษกธกสนะฮะ
ได้ยินครับ
ตอนนี้ตอนนี้คือก่อนหน้านี้นะฮะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมามีคนสอบถามผมเข้ามาเยอะมากเลยฮะคือเอ่อเกษตรกรหลายคนไปขายข้าวเขาก็คิดราคาที่เขาคิดว่าเขาน่าจะได้จากการประกันราคาข้าวนะครับ ผลปรากฏว่าทางทางธกสเนี่ยโอนให้เขาเนี่ยราคามันไม่เหมือนกันเหมือนว่าจะโอนให้น้อยกว่าปกติที่เขาควรจะได้เออจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันเกิดจากอะไรครับท่านครับที่ที่ทำให้เขาได้โอนน้อยกว่าปกติครับ
ครับ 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 ครับครับอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังและก็คุณอนุวัฒน์ครับ
ครับ
ธนาคารเองเนี่ยได้ รับฐานข้อมูลนะครับจากกรมส่งเสริมการเกษตรสำหรับการโอนเงินชดเชยส่วนต่างรายได้ ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีรอบที่หนึ่งงวดที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นไปตามมติของอนุกรรมการ กำกับและดูแลกำหนดเกณฑ์อ้างอิงกำหนดไว้ ทีนี้ใน รอบที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
การเก็บเกี่ยวรอบแรกจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนหกสามเป็นที่ทราบกันดีนะครับวันที่เก้าก็ได้กำหนดให้ ผู้ที่จะได้รับเงินส่วนต่างตามประเภทชนิดขนาดของข้าว
ครับ
แล้วก็เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เราได้ฐานข้อมูลทั้งสิ้นของเกษตรกรนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ ราย
ครับ
นะครับจำนวนเงินที่โอนในวันนั้นก็คือ แปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
ครับ
ครับ ทีนี้ในปรากฏว่า เหตุ ที่เกิดเนี่ย ในวันดังกล่าวเนื่องจากการโอนเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสองประเภทเนี่ยครับสลับชนิดกัน
ครับ อ๋อ
นะก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเจ้า
ครับ
ครับซึ่งจะได้รับเงินส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทสามสิบหก สตางค์
ครับ
นะครับกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวปทุมธานี
ครับ
ซึ่งจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันหกสิบหก บาทเก้าสิบหก สตางค์
ครับ
ในการคำนวณเนี่ยสลับประเภทกัน ก็จะทำให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวเจ้าเนี่ยได้รับเงินโอนน้อยกว่าความเป็นจริงตันละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
ครับ
สี่สิบ สตางค์
ครับ
นะครับ จำนวนจำนวนรายเนี่ยนะครับ สามแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย
ครับ
นะครับ นี้แล้วก็มีเกษตรกรที่ปลูกข้าวปทุมธานีได้รับเงินโอนมากกว่าความเป็นจริงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์เช่นกัน
ครับ
จำนวนราย สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย
ครับ
นี้เนื่องจากการสลับประเภทข้าวนะครับซึ่งต้องยอมรับในวันดังกล่าวเนี่ยจำนวนมากรายนะครับ ขัดข้องทางเทคนิคตอนนี้ทราบแล้วครับว่าจำนวนเกษตรกรที่ปลูกข้าวเจ้านะครับที่เราจะต้องโอนเงินไปเพิ่ม นะครับโอนเงินไปเพิ่มสำหรับคนที่ได้รับส่วนต่าง
ครับ
ต่ำกว่าราคาจริง
ครับ
นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์เนี่ยจำนวน สามแสน แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าราย
โอ้สามแสนกว่ารายเลยเหรอฮะ
เกษตรกรเหล่านี้ครับนะประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าพรุ่งนี้
ครับ
ธนาคารจะโอนเงินเติมให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเจ้าในวันพุธที่
ครับ
สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
นะครับนี่สำหรับคนที่ขาดนะครับ สามแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย
ครับ
นะครับส่วนเกษตรกรนะครับที่ เรานะครับจ่ายเกินไปสำหรับผู้ปลูกข้าวปทุมธานีนะครับโอนเงินไปมากกว่าความเป็นจริง สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายนะ
ครับ
ใน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายเนี่ยเราก็ทราบจำนวนบัญชีนะครับอันนี้ ก็จะกลายว่าเรา ของส่วนที่เกิน
ครับ
คืนนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ในในแนวทางการแก้ไขนะครับสำหรับในตัวระบบเนี่ยเนื่องจากวันแรกระบบมาการคำนวณแต่ตอนนี้ได้ปรับปรุงทางเทคนิคนะระบบปฏิบัติการนำเรียนคุณอนุวัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังผ่านรายการนะครับทาง
ครับ
Facebook Live หรือในรายการคุณอนุวัฒน์เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ ถือเราทราบนะสาเหตุแล้วก็ได้มีหนังสือสั่งการไปนะครับยัง ผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดและผู้จัดการสาขาทุกสาขาซึ่งส่วนใหญ่อย่างที่เคยนำเรียนทางท่านผู้ฟังรายการนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวในเขตภาคกลางนะครับแล้วก็เราได้สุ่มไป
ครับ อืม
ทางแถวสุพรรณแถวเมืองกาญเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องเกษตรกรจำนวนดังกล่าวนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วจำนวนเงินเนี่ยเรา จะจ่ายเติมไปสำหรับส่วน
ครับ
รายนะครับ สามแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า รายอันนั้นตัวเม็ดเงินนี่มี แล้วก็พรุ่งนี้ เป็นที่กับผมได้นำเรียนจำนวนรายที่กับผมได้นำเรียนพรุ่งนี้นะครับท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลนะครับ
ครับ
จะมีข้อมูล ที่แจ้งไปยังสาขานะครับแล้วก็จะบอกผลการโอนโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ครับ
นะครับท่านก็สามารถเข้าไปตรวจสอบเช็คสอบทานกันได้นี่ก็
อืม
ในเรื่องของการแก้ไขนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการป้องกันเนี่ยนะตอนนี้เราก็ได้มีการสอบทานประสานข้อมูลกับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วก็คราวหน้าก็จะเป็นงวดที่สอง
ครับ
นะครับ สำหรับการกำหนดราคาอ้างอิงซึ่งนำเรียนคุณอนุวัฒน์ว่าในทุกสัปดาห์นะครับเจ็ดวันประกาศครั้งหนึ่งเจ็ดวันประกาศครั้งหนึ่ง
ครับ อ่าทุกวันจันทร์ประกาศใหม่อ่าครับ
ฉะนั้นครั้งนี้ ถูกต้องถูกต้องครับครั้งนี้ก็พี่น้องเกษตรกรให้เกิดความสบายใจนะครับแล้วก็เราจะมีหนังสือแจ้งประชาสัมพันธ์ไปให้ท่านทราบนะครับว่าท่านจำนวนบัญชีแล้วก็จำนวนเงินที่โอนท่านสามารถตรวจสอบได้
ครับ
ใน สมุดคู่บัญชีคู่โอน
ครับ
แล้วก็บางส่วนเนี่ยถ้าท่านเป็นสมาชิกครอบครัว บี เอ ซี Connect นะครับครอบครัวธกสเนี่ย
ครับ
จะมีเงินโอนเข้านะก็จะมีตัวเลขบอกนะครับว่าจำนวนของท่านโอนเข้าเท่าไหร่อย่างไร
ครับ
แล้วก็หากมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามที่สาขา หรือสอบถามมายัง call center ของเราได้นะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ครับ
เราจะได้อธิบายให้ท่านเกิดความเข้าใจครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับครับเอ่อสบายใจได้นะครับพรุ่งนี้คนที่ส่วนต่างมันโอนผิดพรุ่งนี้เงินจะโอนให้ให้ท่านไปเช็คได้ที่ธกสหรือว่าเช็คได้จากแอปพลิเคชันที่ท่านบอกไปคนถามกันเยอะเลยครับว่าไร่ละห้าร้อยถึงไหนแล้วครับท่านครับ
ครับ อ๋อนี่นี่น่าจะรอรอฟังข่าวดีนะครับเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวคณะกรรมการได้นำเรื่องนี้เข้านะให้ที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารทราบแล้วมีมติของครม.รองรับนี่ก็ห้าร้อยนี่ก็น่าจะเป็น ในสัปดาห์หน้าน่าจะมีข่าวดีครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็รอฟังข่าวดีเช่นกันครับครับผม
ครับครับครับอ่าวันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะขอบคุณท่านมากนะครับพอดีวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองผมเชื่อว่าหลายๆคนคงติดตามอยู่นะฮะขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ ครับท่านสมเกียรตินะครับโฆษกธกสท่านก็ยอมรับนะครับผมสรุปให้ฟังง่ายๆสั้นๆแบบนี้คือหลายคนที่ส่งข้อความมาหาผมแล้วก็บอกว่าเอ๊ะช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาคำนวณเรื่องของ ชดเชยประกันราคาข้าวเนี่ยเขาน่าจะได้มากกว่านี้แต่ผลปรากฏว่าวันนี้เนี่ย ทางธกสโอนให้เขาเนี่ยมันน้อยมากกว่าเดิมทางโฆษกธกสก็ออกมายอมรับว่ามันมีข้อผิดพลาดในการคีย์ข้อมูลผิดระหว่างข้าวเจ้ากับข้าวปทุมธานีคือข้าวเจ้ามันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองจุดสามหก บาทส่วนข้าวปทุมธานีเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบหกจุดเก้าหก บาทเกิดการคีย์ข้อมูลผิดนะฮะก็เลยทำให้คนที่ไป ขายข้าวเจ้าแล้วก็เอามาเงินชดเชยเรื่องของประกันราคาเนี่ยแทนที่จะได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบหก ก็ไปได้แค่ หนึ่งพันหกสิบหก บาท ถูกไหมฮะ หนึ่งพันหกสิบหก บาทซึ่งทางธกสแก้ระบบแล้วและพรุ่งนี้ท่านไปดูในบัญชีของท่านนะครับพรุ่งนี้ธกสจะมีการโอนเงินเข้าไปเติมในส่วนที่ขาดไป นะจะมีการโอนเข้าไปเติมในส่วนที่ขาดไปมิฉะนั้นแล้วก็พรุ่งนี้รอตรวจสอบแล้วถ้าตรวจสอบไม่ได้เหมือนที่ท่านบอกไปไปดูในแอปพลิเคชันได้ผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรหลายๆคนรู้หรือไม่งั้นก็ไปที่ธกสนะฮะว่าเอ๊ะทำไมฉัน เป็นข้าวเจ้าแต่เงินฉันในการประกันราคาเนี่ยทำไมไปได้ เท่ากับข้าวปทุมธานีอ่ะลองไปตรวจสอบดูนะฮะอันนี้คือหนึ่งเรื่องที่เราตามให้ว่าเขาแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วพรุ่งนี้เงินจะโอนเข้าไปเติมนะฮะ เราตรวจสอบกันด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คืออ่าห้าร้อยบาทต่อไร่อ้าว ห้าร้อยบาทต่อไร่นะฮะที่บอกว่าไม่เกินยี่สิบไร่หรือว่าครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละครับวันสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมกันของทางธนาคารธกสกับผู้บริหารนะฮะท่านก็บอกแล้วว่าน่าจะมีข่าวดีนะครับ